ย่า <laughs> ทำไมเก่งน่ารักมากเลยโน่นละคนโน่นละทำอะไร คนโน้นทำอะไร หนูเล่นอะไรบอกย่าติ หนูเล่นอะไรอยู่บอกย่าติหาตัวคนนี้ คนนี้ทำอะไรเอ่ยเล่นอะไรเอ่ย
เล่นเด็ก
ฮะ
เล่นเด็ก
ลาเล่นรถอะไรนะ
เล่นเด็ก
เฮ้ยแบ่งย่าดูด้วยที่ย่าอยากดู
ไม่ได้
เออไม่ได้ ดูคนเดียวเหรอ
ได้
ดูคนเดียว
แต่ดูคนเดียว
ทำไมดูคนเดียวอ่ะฮะ สนุกเหรอดูคนเดียวบอกญาติดิ สนุก น่ารักหลานๆเราย่าฟังติ
นี่มาบอกถึงตัวจ๋าเลย
มันทำอะไร มันทำอะไรนะเล่าอีกทีดิ
วันนี้มาบอกถึงตัวจ๋าเลย
เหรอ
ใช่ ไปเลยเอาไปเลย
คุณพ่อบอกให้เล่นกี่ชั่วโมง
ไม่รู้
หนูด้วย โอ้เวลาหนู เลยบอกย่าไม่ให้ย่ากวนใช่ไหมย่ากวนแป๊บเดียวเดี๋ยวย่าก็ลงไปทำกับข้าวแล้วลงไปข้างล่างแล้วทำไมเก่งมากมายจังเลย เวลาหนู